กายทุสนนจามมาบาวสทุสลนดคราบมาบาโนทุสลนโนทุสลนตมาบาตมาบาเนใบาีโนวาเาใช้เ่ากลางดาวใช้เล่ากลางพงีดาวีพงีราวีเต้ตีปะปาเต้ตีปะปาเตโตเกีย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 นดิชเดบา

bà chú tông lì bằng lo nó là cha cha bà chú tông nó lo đi <laughs> cho lo nha ở lúc là bà chú tông cho mày mà là mày cần chú lì bằng nó ở nó cái kia là bằng bằng nha Cái kia là bằng cho lo cho mình nha này bà này lo luôn luôn bà này bà này nó เออมาละเมเมจบละเมเมลีปองอีกลุนพาวินลีปองอะบิวอเนาะเกลออะบิวอะบาชุตุงจองเดยอ่ะในชุตุงลีปองเนาะยะอะบิวกาดอป่ายปุเมยลออะลุดูทานเนาะอูฮารากอนเตยอ่ะตะตอกคาอะเดยจองเนาะปิมะพုံเพลยซูสาชาปิพုံดอลีปองซุซุบาปิมะทุงเนาะอูยะตุมุนาปิคว้าเดย